ใช้การสังเกตสิคุณพี่ก็ จังหวะอย่างนี้แหละ จังหวะที่ต้องสูดหายใจเข้าทางจมูกลึกๆ หยุด กัก กลั้น ก้ม ขมวท้อง เกร็งยืดเกร็งไว้ยืดตัวขึ้นมา แล้วก็ขยับ นะก้มเงยแหงนใบหน้า แหงนขึ้นดาดฟ้าหลังคาบ้าน มือ โยกเยก หัวไหล่ไปให้หมดเป็นลิงไปเลยทีนี้ หายใจเป็นวืดวาดวืดวาด ใช้จังหวะนี้สิครับท่าน ร่างกายจะได้แข็งแรงป้องกันไวรัสโคโรนาไว้ด้วยครับ นั่นแหละทำครับทำ เสียงนี้ถ้าลงไปทุกหมู่บ้าน จะเป็นอสม แจ๋วนะบอกให้ก็ได้นะครับ ใครเป็นเพื่อนฝูงเป็นอสมนะครับ อยากจะได้รับพลังงานบริสุทธิ์จากลุงหงอก ก็เจอกัน2 ทุ่ม จาก TikTok เนี่ยฮะส่งข่าวสารไปนะครับ จะได้ไปดูแลชาวบ้านร้านถิ่น นะ หมู่บ้านตำบลอำเภอตรอกซอกซอยครับท่าน สิ่งเหล่านี้ฟรีๆครับ ของดีที่สุดคือของฟรีครับท่านครับจำเป็นหลักได้เลยนะ